สวัสดีค่ะ ดิฉันตฤษณาค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ภาษาตุรกีค่ะ Türkçe hoş geldiniz ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มก็คือคำกริยาในภาษาตุรกีนะนั่นเองนะคะ ในภาษาตุรกีนั้นกลุ่มคำกริยานั้นเขาเรียกว่า Fiil นะคะ Fiil นะคะ F I I L นะคะ ตัวพยัญชนะในภาษาตุรกีนะคะคำกริยาคืออะไรนะคะคำกริยานั้นนะคะก็เป็นคำที่บ่งบอกถึงนะคะ การเคลื่อนไหวนะคะเช่นการนั่งการเดินการนอนนะอะไรก็ตามแต่ที่มีการเกิดการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะคะเราเรียกนะสิ่งเหล่านั้นว่า กริยานะคะหรือ คำกริยานะคะที่เรานะคะแยกออกมานะนะในการเรียนภาษานั้นนะไม่ว่าภาษาใดก็ตามแต่นะคะดิฉันนะคะเชื่อมั่นว่านะคะกลุ่มคำนั้นนะคะเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะที่เราจะต้องทราบนะคะ นะ เช่นคำนามนะคะคำคุณศัพท์คำกริยานะคะคำสรรพนามต่างๆนะคะเพราะว่ากลุ่มคำเหล่านี้นะคะ ที่เราเรียนนะคะไม่ว่าจะเรียนภาษาต่างประเทศไหนเพราะภาษาเหล่านี้เป็นภาษา ที่ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราที่เราคุ้นเคยพูดกันมาแต่เกิดนะคะคือดิฉันอยู่ที่ประเทศตุรกีนะคะการใช้ภาษาตุรกีนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการใช้ชีวิตอยู่หรือว่าการสื่อสารกับผู้คนชาวตุรกีนะคะดังนั้นการที่เราจะเรียนภาษาให้เข้าใจและนำไปใช้ได้อย่างที่ถูกต้องเราก็ต้องรู้จากกลุ่มคำแล้วก็โครงสร้างของภาษานะเพื่อที่เรานั้นจะได้นะนำไปใช้ได้ถูกต้องแล้วก็มีความมั่นใจ ในการใช้นะคะซึ่งภาษาตุรกีนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นภาษาที่มีความแตกต่างไปจากภาษาของชาติอื่นนะคะนะโดยโครงสร้างของภาษาแล้วนั้นนะคะก็มี ความซับซ้อนนะคะหากเราได้เรียนแล้วนั้นนะเราก็จะเห็นในเรื่องของการจัดกลุ่มลำดับของภาษาของตุรกีนะคะ ดังนั้นภาษาตุรกีนั้นนะคะอย่างเช่นกลุ่มคำศัพท์ต่างๆในภาษาตุรกีนะคะเขาจะมีกลุ่มคำที่ มีคำเหมือนนะคะ นะเยอะมากเลยทีเดียวนะคำเหมือนหรือว่าคำพ้องเสียงนะคะเขียนเหมือนกันอ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะแต่ความหมายต่างกันนั้นนะคะมีอยู่จำนวนมากหลายคำเลยทีเดียวนะคะดังนั้นในภาษาตุรกีนั้นนะคะเขาจึงมีการ จัดแบ่งกลุ่มของภาษานั้นให้เราได้ทราบว่าเอ๊ะคำนี้นะ นะเป็นกลุ่มคำนามนะคำนี้นะเป็นกลุ่มคำกริยา แล้วก็มีวิธีในการใช้ที่แตกต่างกันไป นะคะ ดังนั้นในที่นี้นะคะดิฉันก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะถึงกลุ่มคำของภาษานะคะก็คือกลุ่มคำที่เป็นกลุ่มคำกริยา ดังนั้นในภาษาตุรกีเนี่ยเขาจะแยกกลุ่มคำกริยาออกมา โดยการเติมมักแมกนะคะไว้ต่อท้ายคำ เมื่อใดที่เราเห็นคำคำนั้นในภาษาตุรกีที่ลงท้ายด้วยมักแมกนะส่วนใหญ่แล้วนะคะทำให้เราเข้าใจได้เลยทันทีว่าอ๋อกลุ่มคำเหล่านี้นะคือคำกริยา ดังนั้นในการเติมมักแมกนะในภาษาตุรกีนะคำของภาษาตุรกีก็จะต้องอิงในเรื่องของสระนะคะเป็นเรื่องสำคัญนะคะสระในภาษาตุรกีนั้นดิฉันได้ทำไว้ให้นะคะในคลิปที่สองนะคะเราสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะคะ ใน YouTube นะคะ ดังนั้นการเติมมักแมกดูจากส่วนไหนนะคะในภาษาตุรกีนั้นแบ่งกลุ่มของสระนั้นนะคะออกเป็นสองกลุ่มซึ่งมีทั้งหมดแปดตัวนะคะกลุ่มคำแรกนะในภาษาตุรกีเรียกว่ากลุ่มสระเสียงนานะคะในภาษาตุรกีเรียกว่าคาลึนนะคะคาลึนกลุ่มสระเสียงนานะคะหรือเสียงสูงก็ได้มีตัวอักษรอะไรนะอักษรตัวแรกนะคะอ่านออกเสียงว่าอาตัวนี้นะอา ต่อมาก็คืออือ ต่อมาก็คือโอ ต่อมาก็คืออูอันนี้คือกลุ่มสระเสียงหนา อาอือโออูนะตราบใดเมื่อเราเห็นนะคะคำในภาษาตุรกีที่ลงท้ายด้วยกลุ่มสระเราเนี่ยเราจะต้องเติมท้ายด้วยมัก นะยกตัวอย่างเช่นนะคะเช่นคำว่ายับนะยับคำนี้มีความหมายแปลว่าทำในเมื่อคำของคำว่ายับเนี่ยนะคะมีตัวสระคือตัว r อ่านี่คือ r อยู่ตรงกลางดังนั้นเราก็จะต้องเติมท้ายด้วย มักนะยับมักนะมีความหมายแปลว่าทำ ค่ะเรามาดูคำต่อมานะคะนะ คำที่ลงท้ายด้วยอือนะนั่นคือสระอือคล้ายๆตัวตัวไอนะคะไม่มีจุดบนหัวนะคะ คือสระอือนะยกตัวอย่างเช่นคำว่า kız นะ k u s นะอ่านออกเสียงว่า kız นะคะถ้าถ้าเป็นคำโดดๆเนี่ยนะคะมีความหมายแปลว่าลูกสาวจัดอยู่ในกลุ่มคำนาม นะคะถ้าเป็นคำกริยานั้นมีความหมายแปลว่าโกรธ นะคะ เป็น kızmak kızmak มีความหมายแปลว่าโกรธนะคะต่อมาคำที่ลงท้ายด้วยด้วย o นะคะเช่นคำว่านะคะ koy มีความหมายแปลว่าวางนะคะ k o y อ่านว่า koy นะคะ ตัว O เป็นสระ ดังนั้นก็ต่อท้ายด้วย koymak ค่ะ ต่อมานะคะ นั่นก็คือคำที่ลงท้ายด้วยตัว U นะคะ ตัว U ตัวนี้นะคะ คือตัว U ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ นะคะ แต่ในภาษาตุรกีนั้นอ่านออกเสียงว่า U นะคะ เช่นคำว่า oku นะ oku นะ ซึ่งมีความหมายแปลว่าอ่านนะคะ สระตัวท้ายของ oku นะคะ ลงท้ายด้วย u ดังนั้นก็ต่อท้ายด้วย mak okumak ซึ่งคำกริยาเหล่านี้นะคะ นะคะ เราจะนำมาใช้โดดๆไม่ได้นะคะ แต่เราจะนำคำเหล่านี้นั้นนำไปใช้กับเหตุการณ์และรูปการต่างๆนะคะ เช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ดิฉันยกตัวอย่างเช่นนะ เช่นคำว่า okumak นะ ที่แปลว่าอ่านนะคะ เช่น Ben kitap okuyorum นะ ฉันกำลังอ่านหนังสือนะ อันนี้คืออยู่ในรูปการปัจจุบัน Ben kitap okudum ฉันอ่านหนังสือแล้ว อันนี้คืออยู่ในรูปของการอดีต Ben kitap okuyacağım นะ นี่เป็นภาษาเขียนนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาพูดก็ Ben kitap okuyacağım นะ หมายความว่าฉันจะอ่านหนังสือนะคะ ซึ่งกลุ่มคำกริยาเหล่านี้เราจะต้องนำมาใช้กับนะรูปเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เราจะไม่นำมาใช้มักแม็กมักแม็กพูด okumak yapmak kızmak อ่ะ อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะอ่ะ เราต้องเรียนรู้ในเรื่องของโครงสร้างและก็หลักของการนำไปใช้ คราวนี้เรามาดูกลุ่มคำที่ลงท้ายด้วย mek นะคะ ด้วยท้ายด้วย mek นะ ก็จะต่อท้ายด้วยกลุ่มคำที่ลงท้ายด้วยสระเสียงบางนะคะ สระเสียงบางในภาษาตุรกีก็คือ ince นะคะ ince นะคะ แปลว่าบางนะคะ หรือเสียงต่ำลงมา มีสระตัวไหนบ้างนะคะ ก็คือสระ A ตัวนี้อ่านออกเสียงว่า A นะ สระ E นะ E นะคะ ก็คือตัว I ในภาษาอังกฤษนะ ตัวนี้อ่านออกเสียงว่า E ต่อมาคือตัว E นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างอ่านออกเสียงยากนะคะ E นะคะ เป็นตัว O ที่มีจุดบนหัวนะคะ จะอ่านออกเสียงคล้ายๆสระ เอ สระ เอ ก็ได้นะคะ ใกล้เคียง ต่อมาก็คือตัว U นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัว U มีจุดบนหัวนะคะ เราจะไม่อ่านเป็น U นะคะ เราจะอ่านต่างไปจากตัว อูปกตินะลองลิ้นกดฟันล่างออกเสียงจากในลำคอนะคะ เป็น อื นะคะตัวนี้นะคะ เมื่อตราบใดที่เราเห็นคำเหล่านั้นลงท้ายด้วยสระสีตัวนี้ A E E U ให้เราต่อท้ายด้วย mek นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะ เช่นคำว่า ekmek ekmek นะคะคำนี้นะคะ มีความหมายได้สองอย่างนะ ความหมายได้สองอย่างนะคะ เป็นคำนามแปลว่าขนมปัง ซึ่งเราคุ้นเคยนะคะแต่พอมาเป็นคำกริยานะคะ ตัวนี้มีความหมายแปลว่าหว่านนะคะ เช่นหว่าน หว่านพืชนะคะ หว่านหรือโรยเกลือ หรือหว่านเสน่ห์ <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะคะอันนี้ก็จัดแยกนะคะเป็นคำพ้องเสียงที่ใกล้เคียงใกล้เคียงกัน ekmek เป็นคำนามแปลว่าขนมปัง ekmek ตัวนี้เป็นคำกริยาแปลว่าหว่านหรือโรยนะคะอีกคำหนึ่งนะคะเช่นคำว่า yemek นะ yemek นะคะ ye นะคะแปลว่ากิน นะคะถ้าอยู่ในรูปของคำกริยาแปลว่ากิน yemek ถ้าอยู่ในรูปของคำนาม แปลว่าอาหารนะคะดังนั้นภาษาตุรกีเนี่ยจะมีกลุ่มคำที่เหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง นะเขียนเหมือนกันออกเสียงเหมือนกัน นะคะ นะดังนั้นภาษาตุรกีจึงมีการแยกกลุ่มของคำออกมานะอันนี้คือคำนามนะอันนี้คือคำกริยานะนะคะต่อมาก็คือกลุ่มคำที่ลงท้ายด้วย e นะฮะ e นะคะเช่นคำว่า git นะ git มีความหมายแปลว่าไป ถ้าอยู่ในรูปของคำกริยาคือ gitmek gitmek นะมีความหมายแปลว่าไปนะคะค่ะเรามาดูตัวต่อมานะคะนั่นก็คือตัว เอ นะคะตัวนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่า gör นะคะซึ่งมีความหมายแปลว่าเห็นนะคะสระตัวท้ายนะคะสระของของ gör นั้นนะคะก็คือตัว o นะคะเราก็ต่อท้ายด้วย mek ค่ะ ต่อมาก็คือตัว u ตัว u ตัวนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่า use นะคะ use use คำนี้นะคะมีความหมายได้สามความหมาย นะถ้า use โดดๆมีความหมายแปลว่าหนึ่งร้อยนะคะ อีกความหมายหนึ่งแปลว่าใบหน้านะคะแต่เมื่อพอเป็นคำกริยานะคะมีความหมายแปลว่าว่ายน้ำนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น ฉันกำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเลนะคะ Ben denizde yüzüyorum Ben denizde yüzüyorum นะคะฉันกำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเลนะคะ นี่คือหลักการนำไปใช้ เราจะไม่พูดว่า Ben denizde yüzmek อย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ไม่ถูกนะคะ ดังนั้นเมื่อเราทราบของกลุ่มภาษานะคะนะแล้วก็หลักวิธีการนำไปใช้นะในรายละเอียดนะตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเรียนรู้นะคะเพิ่มเติมกลุ่มคำกริยาเหล่านี้เราจะต้องนำไปใช้ในหลักของไวยากรณ์นะคะรูปของการใช้นะคะในณโอกาสต่อไป ภาษาตุรกีนั่นก็ถือว่าเป็นภาษาที่ใหม่นะคะสำหรับคนไทยนะคะแล้วก็มีความนะคะซับซ้อนของการใช้ แต่ถ้าเรานั้นนะคะได้เรียนรู้นะคะในเรื่องระบบของภาษานะคะ ก็ทำให้เรานะคะสามารถที่จะเรียนรู้และก็ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วไว้พบกันในโอกาสหน้านะคะนะคะ สวัสดีค่ะ